ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ฮะ
คุณณวัฒน์
ครับ
ในฐานะคุณณวัฒน์เป็นคนบ้านนอก
โอ้ย
ใช่
อยู่กลางเมืองเลยนะ
ทำไม
กลางเมืองอะไร
ฮะ
กลางเมืองอะไร
อย่าเรียก
เราดำเนินสะดวกแล้ว
กลาง
อาครับ
อย่าไม่
อ่าอ่า
อาครับอย่าเรียกว่าบ้านนอก
ทำไม เรียกว่าอะไร
เรียกว่า
เขามีไปเคยไปขนส่งไหม
เคยไปขนส่งป่ะ
เออขนส่งเคยขนส่งสายใต้
เคย อาเคยไปขนส่งไหม
เคยไปเคยไป
ไปไป
เขามีไหมกรุงเทพบ้านนอกไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีแต่กรุงเทพดำเนินสะดวก
อ่าเป็นคนดำเนิน
ดำเนินสะดวกมีแต่ ใช่แต่เมนูเนี้ยผมเคยถามหาหลายครั้ง
ใช่ไหม
อยากกินแกงผักบุ้งที่ใส่กะทิที่เรียกว่าแกงเทโพ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเทพเจ้าจะส่งลงมาในวันนี้
เทพเจ้าไม่ได้ส่งหรอกเมื่อคุณถามหาผมก็บอกให้คนของผมตามหาว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะสอนท่านผู้ชมทำแกงหมูเทโพอร่อยอร่อย
ครับ มีไหม
เราต้องไปเลือกที่ไหน
อ๋อ
เขาก็ส่งมาให้ชิมส่งมาถ้านี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชมก็ส่งมาให้ผมชิมผมชิมไม่ใช่ชิมไม่ใช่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 จนกระทั่งมาร้านหนึ่ง
อืม ครับ
โปรดิวเซอร์ผมก็เหนื่อยแล้วอ่ะชิมร้านนี้ผมกินปุ๊บผมใช่ไปเอามาเลย ร้านนี้ชื่อร้านกาญจนาอาหารไทยอยู่ที่ถนนเจริญกรุง
อืม
แกงแกงหมูเทโพใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
จบ
เดี๋ยวทานแล้วจะรู้ว่าใช่ไม่ใช่อ่านี่นี่มือมือเก่าเหมือนกันนี่ก็มือเก่าเฮ้ย
เออเออต้องรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านนอก
อย่าเรียกว่านอกครับเรียกว่าปริมณฑล
แต่ปริมณฑลไกลมากเลยนะไกลมากเลยครับท่านผู้ชมแกงหมูเทโพเจ้านี้สุดยอดจริงๆดูวิธีเขาทำและเอาสูตรไปแล้วลองดูว่าท่านจะทำได้หรือไม่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนิธินาถแซ่ลิ้มจากร้านกาญจนาอาหารไทยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เห็น
นี่ค่ะ
ขอแก้ข่าวนิดหนึ่งนะคะ
ไหม ว่าว่าว่าไง
แก้ข่าว
นี่ที่หน้าแซ่ลิมไม่ใช่นะคะนี่ที่หน้าลิมพัทค่ะ
ผมบอกแล้วพวกคุณนะไม่เชื่อผมยังมีคนต้องการอยู่ยังมีคนต้องการอยู่ร้านกาญจนาอาหารไทยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงข้ามห้างโรบินสันบางรักนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไปที่โรบินสันบางรักและ
จอดรถที่โรบินสันบางรักแล้วข้ามมาเลยค่ะ
ใช่จอดรถไปซื้อของเขาหน่อยแล้วข้ามมาได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยเนี่ยนิสัยดีมากเลย
ใส่ดีมากไปจอดรถที่
ท่านผู้ชมฮะอยู่ใกล้ๆเลยมองกันรู้และเจอเห็นเลยกาญจนาอาหารไทยวันนี้จะมาสอนทำแกงหมูเทโพดูดีๆนะฮะจับตาดูดีของเขาอร่อยจริงๆเชิญชมครับนี่คือที่ร้านท่านผู้ชมร้านอย่างนี้แหละท่านผู้ชมร้านห้องอาหารธรรมดาเล็กๆเนี่ยและนี่คือเครื่องทั้งหมด
ค่ะ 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 ค่ะนี่วัตถุดิบนะคะ
เราจะเริ่มต้นจากทำเครื่องก่อนทำอะไรก่อน
ค่ะเอาพริก
รากผักชี
รากผักชีนะมาตำก่อนหั่นเล็กๆแล้วมาตำก่อนนะคะ
ครับ ครับ
พอตำละเอียดแล้วเราก็เอาตะไคร้ค่ะ
ใส่ตะไคร้ลงไป
ใส่ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็ตำไปเรื่อยๆ
รากผักชีกับตะไคร้ตามด้วย
ค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะเราต้องล้างก่อนแล้วเอาเม็ดออกนะคะ
ครับ
หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ตำตำไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
พอได้ที่แล้วตัดเกลือนิดหนึ่งค่ะ
ตัดด้วยเกลือนิดหนึ่ง
ค่ะนิดหนึ่งก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ
นี่ ครับผม
ตำไปจนเกือบละเอียดนะคะแล้วหั่นหั่นข่านี้ต้องบางๆนะคะ
ครับ
บางๆแล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็ต่อด้วย
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมต้องกระเทียมไทยเท่านั้นนะคะ
กระเทียมไทยพร้อมเปลือก
ไม่ต้องแกะเปลือกค่ะ
ครับผม
ตำไปเลยนะคะตำไปเรื่อยๆพอตำได้ที่แล้วหอมหอมแดงเนี่ยต้องเอาหอมไทยด้วยลูกเล็กๆแกะแต่เปลือก
ครับผม ครับ
นอกออกเฉยๆนะคะเปลือกในไม่ต้องไปแกะ
ครับผม ตาตำไป
ค่ะตำไปเรื่อยๆนะคะพอได้ที่แล้วนะผิวมะกรูดหั่นบางๆซอยเล็กๆตำไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
นะคะได้ที่แล้วนะคะทุกอย่างได้ที่ตัดด้วยกะปิค่ะ
นี่ครับสุดท้าย
กะปินะด้วยกะปิค่ะ
กะปิอย่างดี ใส่ลงไป
ใส่ไป แล้วก็โขลกให้เข้ากันนี่คือเครื่องแกงหมูเทโพเสร็จแล้วค่ะ
ครับ ครับมันเป็นเครื่องแกงแดงนั่นเองท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเวลาทำเครื่องแกงของแกงเทโพผิวมะกรูดต้องหนักหน่อยนะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องใส่หนักหน่อยนะฮะมันถึงจะออกรสชาติคราวนี้ผักบุ้ง
ค่ะ ผักบุ้งเนี่ยเราต้องบีบก่อนให้แตกนะคะก่อนหั่น
นี่คือเคล็ดลับ
ต้องบีบนะเคล็ดลับบีบให้แตก
อืม อืม
แล้วเราก็หั่นแล้วก็ลงไปล้างนะคะหมูหมูสามชั้นนี้เราต้องต้ม
ครับ
ต้มไม่ต้องต้มน้ำเดือดนะคะต้มเย็นๆน้ำพอใส่น้ำแล้วก็ต้มไปได้เลยประมาณ
พร้อมๆกัน
ค่ะ สี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง
ประมาณสี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับผม
ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็น็อกน้ำเย็น
เอามาน็อกน้ำเย็นเลย
ค่ะแล้วก็หั่นชิ้นพอคำ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
พักเอาไว้
ครับ
นะคะ
นี่ครับผม นี่
นี่คือหมูสามชั้น
หมูสามชั้นคราวนี้
ค่ะ แล้วตั้งกระทะแล้วก็เราก็เตรียมหัวกะทิ
ครับ
นะคะเอาหัวกะทิใส่ไปก่อนใส่ไปในกระทะก่อนนะคะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ เคี่ยวหัวกะทิก่อน
พอ จ้ะพอเดือดแล้วเนี่ยเราก็เอาเครื่องแกงลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ผัดกับหัวกะทิที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่
ผัดหัวกะทิค่ะ ใช่ค่ะพอน้ำแห้งเราก็เติมเติมหัวกะทิลงไป
พอน้ำมันเริ่มแห้งเติมหัวกะทิลงไปอีก
ค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ
ผัดไปเรื่อยๆ
พอได้ที่กลิ่นหอมแล้วอ่ะเราตัดน้ำตาลปี๊บสัก สักช้อนโต๊ะอะค่ะ
ครับผมตัดด้วยน้ำตาล
ใส่ไปแล้วค่ะแล้วเราก็ทำให้ละเอียดนะคะให้มันเข้ากันให้ละลายไปเลย
ครับ
เนี่ยละลายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเสร็จแล้วนะคะ
นี่
ใส่ใส่น้ำส้มส้มมะขามด้วยนะคะ
ส้มมะขาม
ค่ะเรา
สำคัญมากนะครับ
ค่ะ ส้มมะขามนี่ค่ะใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ
ใส่ลงไป ครับ
พอได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยน้ำ
ปรุงรสด้วย
ใส่ น้ำปลาค่ะ
น้ำปลานะครับนี่ปรุงรสด้วยน้ำปลาผัดไปอีก
ค่ะ น้ำปลา ค่ะ เราก็ผัดไปอีกค่ะ
ครับ
ผัดไป แล้วพอได้ที่แล้วเราเอาหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ลงไปแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ให้มันเข้ากัน
ค่ะให้เข้ากัน
ครับ
พอได้ที่แล้วก็ใส่ใส่ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งพอใส่ไปเราต้องผัดนะคะ
ต้องผัด
ผัดไปเรื่อยๆห้าม
อ่าฮะ
ห้ามตั้งให้เดือดเองเราต้องผัดเคล็ดลับเราต้องผัดผัดไปตลอด
ต้อง ต้องผัดตลอด
ค่ะต้องผัดตลอดห้ามหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุดมือทำไปตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเห็นพูดตลอดพูดอะไรนักหนาเห็นพูดตลอดเลยใน พี ทีอาร์
จะไม่ใช้ลิมพัดได้อีกตอนนี้
โอเคโอเคโอเคแล้วก็ตามด้วย
ค่ะหางกะทิค่ะ
หางกะทิครับแล้วก็ผัดต่ออีก
ค่ะ ค่ะผัดต่ออีกค่ะจนได้ที่อะค่ะ
ผัดต่อไปอีกแล้วสำคัญที่สุด
ข้อสำคัญน้ำมะกรูดค่ะ
ครับ น้ำมะกรูด
ค่ะตอนสุดท้ายนะคะ
ครับ
ต้องใส่ห้ามลืมเด็ดขาด
บีบน้ำมะกรูดลงไปเลย
ค่ะ ค่ะพอเสร็จแล้วได้ที่ต้มให้เดือดเป็นอันว่าเสร็จ
แกงหมูเทโพครับ น่ารักอ่ะ
อันดับแรกเลย หนูหนูรู้แล้วว่าทำไมแก
แกคุย
ทำไมอ่ะ
ทำไปแล้วแกพูดพูดไปแกไม่ได้บ่นแกไม่ได้ด่าใครนะ
เออแกพูดอะไร เออเออเออ
คุยกับแม่ซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องให้โบนัสนะ
เออไม่ให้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 เลย
โอเค
ผมบอกท่านผู้ชมก่อนวันนี้ท่านได้เคล็ดลับเยอะแยะมากคนมีฝีมือเวลาเขาทำดูตามนั้นเป๊ะๆนะ มันมีเหตุมันมีผลของมันอยู่ในทุกๆอย่าง เวลาคนจะทำสมมติคุณอยู่ที่บ้านคุณทำแกงเทโพคุณก็ไปซื้อหมูสามชั้นมาถูกต้องไหมคุณก็ตั้งหม้อเป็นหม้อเครื่องแกงแล้วคุณต้มแกงถูกต้องไหมเขาไม่ใช่เขาเอาหมูไปต้ม เขาเอาหมูไปต้มก่อนจนได้หมูต้มแล้วถึงมาทำมันทำให้เครื่องแกงที่เอาไปทำมันไม่เสียเพราะคำว่าแกงจริงของไทยมันใช้ผัด
ใช่
อืม
มันไม่ใช่แกงอย่างที่เราเข้าใจแกงเนื้อก็ผัด แกงเทโพก็ผัดทุกอย่างมันเป็นผัดเพราะฉะนั้นหมูไม่ใช่มาสุกในการต้มมันสุกมาจากต้มก่อน
ต้มมาก่อนแล้ว
เรียบร้อย
แล้วก็ผักบุ้งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดู
ต้อง นี่ ผักบุ้งเนี่ยคนไม่รู้เรื่องทำแกงเทโพจนตายก็ไม่อร่อยเพราะถ้าท่านไม่บีบมันก่อน
นะฮะเอาอีก อ่า นี่นะ
ใช่ค่ะต้องให้แตก
นี่
คือจะบีบอย่างนี้หรือจะ
บีบให้แตกค่ะ โอ๊ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยให้มันให้มันแบบ
ให้มัน
ให้แตก
ถูกไหม
แตก
อะค่ะให้แตกค่ะ
ให้มันแตกเงี้ยเนี่ย
ฮะ
ให้น้ำแกงซึมเข้าไป
ไม่งั้นน้ำแกงมันจะไม่
อ่า
น้ำแกงจะซึมเข้าไปแล้วจะอร่อย
ซึมเข้าข้อ น้ำแกงมันจะไม่ซึมมาถึงก็ตั้งแล้วก็ตัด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 
ค่ะผักบุ้งไทยไต่ลาวเนี่ยค่ะ
ทำจนตายก็ไม่อร่อย
เนี่ยค่ะ
นี่เขาเรียกผักบุ้งไทยไต่ราวนะครับมันไต่ราวไปเรื่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่ามันไต่สนุกเพราะฉะนั้นทำตามที่บอกทุกอย่างท่านจะเห็นความงดงามและความอร่อย
ครับ
บางที่บางเจ้าเนี่ยเมื่อเขาคั้นน้ำมะกรูดใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ที่มันเขาใส่ลงไปเลยใส่ลงไปด้วยก็ได้ก็ได้แต่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรลูกมะกรูดใส่ลงไปได้เพราะมันจะอยู่ในแกงแล้วมันก็จะไปบานเบ่งอยู่ในแกงก็ได้
อืม
รสชาติเจ้านี้ผมการันตีว่าถ้าท่านตามตามนี้ทุกอย่างชิมเลยครับ
ครับ
และเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเชิญทางด้านนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าผมมาโปรโมทนะครับพวกลิมประพัดด้วยกันนะครับนะฮะไม่ใช่
ฮะ
เออเขาแซ่ลิมครับแซ่ลิมแซ่ลิม
นะฮะ เขาแซ่ลิมแค่ลิมมาต่อมาก็เป็นลิมประพัดไงเรา
อ๋อ
ไม่รู้พวกนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะที่รักไม่รู้เรื่องเลยเราร้องเพลงกันดีกว่า
ใช่ไม่รู้เรื่องเลย
มีเราร้องเพลงกันด้วย
โน่นแน่นกเขาคูจุก
เออนั่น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 
จุกรู
พี่ครับ
ฮะทำไม
มาทานครับพี่
อ๋อทานนะครับ คุณทานดูดิ
เอาพูดพูดตรงๆนะแทบจะไม่ต้องชิมแต่ต้องชิมเพราะดูจากอาการและวิธีการทำ
อืม อ่า เอาคุณกินเนี่ย
มันแปลกแล้วมันแบบชั้นเลิศอยู่แล้วอะวิธีการอะ
เออ อ่ะคุณผมอยากให้คุณชิมผมไม่ได้พูดเล่นผมอยากให้คุณชิมแล้วถ้าคุณบอกว่า <laughs> เห็นหน้าเขาไหมฮะ ผมจะบอกให้ได้เลย ท่านผู้ชมดูเหอะรายการผมผมบอกอย่างผมไม่มีโกหก
ผมบอกอย่างนี้
ใช่
ทำอะไรก็ตามผมจะพูดตามจริง
คือแกงเทโพอะคนทำขายเยอะ
อืม
ใช่
แต่ว่ามันจะไปสะดุดตรงที่ว่ารสชาติเหมือนกับแกงเผ็ดปกติหรือไม่ก็จะมันเกินเหตุ
อืมอืม
รสชาติมันจะต้องกลมกล่อมไม่มันเปรี้ยวจากมะขามรู้สึกได้
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่า หนูสังเกตอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนที่ไม่เคยกินร้านนี้
ครับอร่อยมาก
กินแกงเทโพทั่วไปเนี่ย
เทโพ อืม
แล้วมากินร้านนี้จะบอกว่าเอ้ยทำไมมันมันมีรสชาติเหมือนแบบ เปรี้ยวๆเนาะ
อืมอืมอืม
มันเสียหรือเปล่าอันนี้เพิ่งทำร้อนๆนะครับแต่ว่า
อืมอืม
เปรี้ยวจากน้ำมะกรูด
อืม น้ำมะกรูด
ใช่
อ่า
มะขามด้วยเนาะ
มะขามเปรี้ยวอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอ้กลิ่นที่เราแบบเปรี้ยวๆ
เหรอ
เปรี้ยว
รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปรี้ยวๆแบบแปร่มแปร่มเฮ้ย
อืม
มันคือน้ำมะกรูด
น้ำมะกรูด
น้ำมะกรูดเหรอ
นี่คือความลงตัวนี่รสชาติแท้นี่คือ
แล้ว แล้วบอกได้เลยว่าแกงแกงหมูเทโพแกงเทโพสมัยก่อนคือเขาใช้ปลาเทโพมาแกงนะครับ
ใช่อืม
ใช่
นะฮะแต่ว่าสมัยนี้แกะปลาเทโพมันหายาก
ใช่
นะครับเขาดัดแปลงเอาจากหมูสามชั้นมาเพราะว่ามันมีความหนาของชั้นเนื้อและชั้นไขมันคล้ายๆกับปลาเทโพ
เหมือนกับปลาเทโพ อันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองพอคนเอาใช้หมูสามชั้นลงไปเสร็จเรียบร้อยไม่รู้จะทำยังไงมันไม่มีปลานี่
ครับ
ก็ใช้ปลาสีเสียดแห้งใส่ลงไปด้วยก็ได้
อ๋อ ได้
ใช่
ก็จะเป็นอีกรสหนึ่งแต่ก็จะงดงามขึ้น
ได้ได้ อืม
ขอเชิญคุณนิตินาถทางด้านนี้ครับ
เชิญครับเชิญครับ
อ่ะ
วันนี้นี่คือสูตรซึ่งบอกได้เลยทำตามเขา อย่าอยู่ๆมาหั่นหมูแล้วเอาต้ม มันเป็นแกงต้องใช้ผัด มันเป็นแกงและ
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
เธอบอกชัดเจนแล้วว่าเวลาที่ใส่ผักลงไปแล้วผัดอย่าหยุดมืออย่าหยุดมือเด็ดขาดดูหน่อยดูกล้องดูกล้องอย่าหยุดมือถูกต้องไหมถูกต้องมัวแต่ดูว่าอร่อยไหม
คุณอาครับ มี เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านเขาบอกว่าแล้วตอนเราตำพริกทำแบบของเขาเนี่ยเราต้องบ่นไป
ฮะ
บ่น
ด้วยไหม
ต้องบ่นไปด้วยต้องบ่นไม่รู้พูดอะไรเลย
อย่าอย่าเรียกว่าบ่นคุย
เออ
คุยกับแม่ซื้อนี่ไง
คุยกับแม่ซื้อ
พูดคนเดียว
จะจะ
เขาอธิบายให้ฟัง
แม่ แม่
เขาเออ
ว่า ตอนนี้ต้องทำยังไงยังไง
อ๋ออธิบายไปด้วย
อ๋อ
อธิบาย
อ๋ออธิบายให้โปรดิวเซอร์ของเรารู้
ค่ะ อ่าอธิบาย
ก็ถึงบอกไงอธิบายจากวันนั้นเนี่ยดูดิเสียงแห้งถึงวันนี้เลย
เสียงแห้ง วัน
ไม่ต้องให้โบนัสนะ
ไม่ให้ไม่ให้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิตินาถขอขอบคุณร้านกาญจนาอาหารไทยขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดถ้าท่านรักหรือท่านเคยกินแกงเทโพสมัยเด็กๆแล้วหาไม่เจออีกแล้วไปทำตามนี้เลยนี่แหละใช่ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆ นิตยสารครัวคุณต๋อยสิบสมาชิกนะครับสมาชิกหนึ่ง
โอ้โห
สิบรางวัลรางวัลละสองปี
ก็
โอ้โห
สองปี
อ่า
รับไปเลยหนังสือครัวคุณต๋อยสองปีสิบรางวัล
เย้
นี่เนื้อทอดนมสดครับ
กลิ่นเนี่ยหอมมาก
มันเป็นความงดงามนะฮะมันแตกต่าง
แล้วมันไม่กระด้างทำให้เวลาเรากัดมันละมุนปากมันอร่อยมากคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน